So twerk it, bitch.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาเล่นเกมกันนะ ก็ อธิบายกติกาก่อน จะมีผู้เล่นทั้งหมด 5 คน จะมีผู้เล่นทั้งหมด 5 คน ในการเล่นก็คือใครที่แทงสนุกลง คนนั้นจะสามารถที่จะหยิบรายชื่อของผู้ที่เล่นเนี่ย ให้เขาได้ว่ากินอะไร ใช้กินนี่คือมีมาม่าเผ็ด วาซาบิ มะนาว เบอร์เกอร์ แล้วก็จะเป็นนมข้นเป๊ปซี่ ถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยก็แบบได้กินของดีๆเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูก่อนว่าใครว่าจะเป็นวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวรอติดตามดูเลย
ฟาวเลย
โดนสิครับ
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 ใครฟาวก็โดนสิครับ
ใครจับ
โดนนู้น
ตอนนี้ค่ะ
โดนลงโทษเลยไง
โดนลงโทษเลยเหรอ
โดนลงโทษเลยก็คุณฟาวอ่ะทั้งฟาว
คุณฟาวอะครับ
อย่างนี้เลย
จับเลยจับเลยว่าได้กินอะไร
ว่าโดนอะไร อันนี้โดนลงโทษเลยเหรอถ้าฟาวอ่ะ
โดนเลยเอ้า
โดนลงโทษเลย
ขาเปลี่ยนโดน
อะไร
แทงไม่โดนก็โดน
เฮ้ยโอ้โคตรโชคดีเลย
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมนี่
กำลังหิวน้ำเลยใช่ไหม แทงลงให้ใครทำอะไรใช่ไหมจับว่า
ไม่
ใคร
จับชื่อไง
คือใครเป็นคนแทงลงก็คือผู้ชนะ
โอเค ตอนนี้แทง เปลี่ยนฟาว
คุณนะ
ไม่โดน
หมายสี่ไปดูหมายโลใช่หมายโล
เอาเลย นี่ครับน้ำอัดลม มาแล้วนะครับ
หมดนะ เอามันลงไม่ลง
เฮ้ยลงเว้ยเฮ้ย
ข่าวได้จับได้จับ
ไม่ธรรมดาผมว่าจับก่อนจับก่อน
ครับ
พี่อ้นครับผม
จับเลยครับจับเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ครับ
ไม่รู้ว่าจะเองโดนอะไร ใครอะโดนกินอะไรมา
นมข้นครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ
นมข้นช้อนหนึ่ง
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ปะเหมือนป้อนยาเด็กจับไป
ทำไม
หนึ่งช้อน
แค่นี้เหรอ
ข้น
หา
ไม่เอาไอ้เนี่ยเป็นช็อตอะ
โอ้ชื่นใจเลย
เอาลูกอะไร
อันนี้แดงแดง
อ๋อ
แค่ทำให้มันสนุกก็ตายแล้ว เฮียกูโดนแล้วสนุก
อ้าว
โดนอะไรนู่นไง
โอ้ลูกแทงยากลูกแทงยาก เฮ้ย
เอาแล้ว
ชื่อเลยครับ จับชื่อเลยครับ
แล้วตัวเองอ่ะ
ไม่เอาต้องจับให้ได้ ชื่อใครก็ได้
ใคร
คุย
ครับ
บอสอ้าว
ไหนเดี๋ยวเขาไม่เชื่อไหม ใครๆก็รู้ว่านี่นัทโบสครับผม
นัทวุฒิ นี่ครับ เพราะว่าโดนของแรงแน่เลย
แล้วกันนะ
ซอสครับซอส
ซอส
ดีนะเป็นซอสมะเขือ
เฮ้ยยังแทงไม่ลงเลยว่ะ
เขาจะเห็นว่ากล้องมันเนี่ย เห็นเนาะ
อย่าอ้วกอ้วกแกต้องครับ อ้วกต้องครับ
อาการเป็นไงครับอาการเป็นไง
ตอนนั่งไม่เอาอ้วกว่ะ
ต่อไปตาปุ่นนะฮะ เฮ้ย
จับชื่อเลย
ไม่ธรรมดาครับผม
จับชื่อเลยครับจับชื่อ นี่ครับ จับลูกปิงปองนะ
ลูกปิงปองนะ
ลูกไข่ไว้ให้คนที่โดนน้ำ
ใคร
ไอ้รูนครับ
เอาดูชื่อให้ชัดบอลลูนนะคะบอลลูน
รักกัน
อะไรดีกว่ากูว่าขอให้วาซาบิเถอะวะ
โชคดีเหมือนแยกคำพูดลูกเอ้ย
กูขอให้วาซาบิเถอะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นอะไรแล้วกัน แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์แม่งได้แดกดี
ธรรมดาที่ไหนอะธรรมดาที่ไหน
คำเดียวนะครับ
คำเดียว
ครับผมเพราะก็โดนอย่างละคำกันหมดนะครับ
โอเคได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อคนอื่นด้วย
มันทรมานไหมมันทรมานไหม
ลูกนี้สุดๆนะครับ
ลูกสีโอ้เล่นหนังด้วยครับ เฮ้ย
ครับ
จับไข่ปลาเลยครับจับไข่ปลาว่าโดนอะไรเลย โอ้แฮมเบอร์เกอร์อีกแล้วครับ ทำไมได้ดีกันยังวะ
ออกติดออกติดครับบ้านเรื่องออกติด
เนื้อหมู
หมู
ไก่เปเปอร์
หนึ่งคำครับตรงไหนก็ได้ เป็นไง
ต่อจากไอ้ลุงจะอ้วกเลย
โอเคครับ
อร่อย
ต่อไป ใครครับต่อไป
ไม่ลง
แย่เลยครับ
ดาวคน
โอ้
เล่นลูกยากตลอด กินแฮมเบอร์เกอร์ไปอยากโดนน้ำเป๊ปซี่อะครับ
แก้เหลี่ยมแก้เหลี่ยม
ลงให้ลงว่ะ จับเลยจับเลย
เดี๋ยวทุกทีเวลาจับ
จับรายชื่อนะครับว่าเป็นของใคร กูแน่นอนครับ
น้องโบ๊ท
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวทั้งกล่องมีแค่พวกมันสองคนเหรอ
โดนอีก
นัทโบทโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับ ชีวิตนี้
โกนะแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ย น้ำมันลมอีกแล้วครับ รอบสองครับ
มีอื่นครับวันนี้มีอื่นผมบอกให้
ครับคุณให้ลงใช่ไหม
ไม่ลงไม่ลง
น้ำมันลมครับ
ดี คนได้แต่ลูกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกขยับเปล่า
มือโดน
มือโดนอ่ะ
มือโดนอ่ะ
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
มอบ
แม่กูแข่งเลย จับเลย
มอบ
เฮ้ยจับไม่ได้เลย
จับได้จับเลือกไงว่าโดนอะไร
มอบมอบซะ
มอบมีต้องมอบ วาซาบิไปคนแรก
ลูกเล็กอ่ะ
ลูกเล็กลูกเล็ก
ชัวร์วาซาบิ
น้ำมันลม
โอ้โห มา
ต่อไปตาลูนะตาลูนะครับ
โดน
แ
เฮ้ยลงเฉย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ใครจะโดนมา อยากให้แบบตากล้องโดนบ้างอ่ะ โอ้โหพี่อ้นอีกแล้วอะครับน้อง
เรียบร้อยแล้วครับ
กูต้องจับใช่ไหม
ๆเบิ้ลอีกครับรออะไร เบิ้ลอีก
อะไรไปวะ
น้ำลงขอบน้ำลงรอบนึงครับ
ไม่ใช่แล้ว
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 อย่างนี้ ซอส
รู้เรื่อง
กระเบื้องแตก
อย่าถ่ายให้เห็นยี่ห้อนะซอสไม่อร่อย เนาะ
เดี๋ยวหันหน้าก่อน
รสชาติมันไม่ได้อะพี่ บอกแล้วรสชาติมันไม่ได้โดนวาซาบิดีกว่า
จะเปลี่ยนไหมจากซอสเป็นวาซาบิ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ซอสเหมือนเดิม
เฮ้ย เกะกะผมจะมองเหลี่ยมอะครับน้อง
สีไหนอะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ไหนน้ำเงิน
นู่น
นี่เขียว
เฮ้ยจะบ้าหรือ เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว
เขาแกล้งอ่ะเขาแกล้งผม
โดนเลยครับโดนเลยแบบนี้โดนเลยครับ
ไม่ได้ครับ
อะไรโดนเขาแกล้งผมป่ะครับ
ดูได้ครับไม่มีแกล้งครับ ไม่มีกล้องครับ จับเลยครับว่าโดนอะไรหยิบไข่มาเลยครับใบหนึ่ง
ก็ทำกับผมอย่างเงี้ยครับเพื่อน
ใครๆเห็นบ้างอ่ะ
ไม่มีกล้องครับเขาเห็นครับ
ไม่มี อ้วนน้ำมันลง
ซอส วาซาบิแล้วกัน
น้ำมันลมอะครับเพื่อนๆคนมันดวงดีเกิน
ไม่ลงว่าลงว่า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุก
เฮ้ยนกว่ะ
สนุก สนุก โดนแล้วครับแต่ถ้าเขาแก้ได้นี่คนวางสนุกโดนนะครับผมบอกให้
ไม่เกี่ยวครับ
เอ้า ถ้าเขาแก้สนุกได้คนวางนุกโดนนะครับ
สนุกครับ
เอาใจเย็นใจเย็น
ยัง
กล้องจับตรงนี้กล้องโอ้โห
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
เรียบร้อยโดน
นุกกูอีก
เปิดได้เปิดได้
จับไข่เลยครับ แป๊บนึงครับจับไข่ก่อนครับ
อย่าเป็นปลาสบิเด้อ
โอ้สีนี้น่าจะใช่
นมข้น
นมข้น
โอ้ย
ครับ
โอ้โห
หวานหวานมัน
ตักให้หน่อย
นมข้นหวานเจี๊ยบครับนมข้นหวานเจี๊ยบ
ผมชอบครับ ผมชอบครับ
โอเคครับช้อนหนึ่ง
ป้อนเลยครับป้อนเลย
โอ้ยนมข้นหวานเจี๊ยบโอ้
โอ้ หยดแล้วครับหยดแล้วครับหยดแล้ว
ย
หวานมันของครอบครัว
หยดแล้วครับหยดแล้วครับ
หยดครับรองเท้ากูครับนมข้นหวานเจี๊ยบครับผมโอ้ยรองเท้ากูเดี๋ยว
ตาใครครับเปิดได้นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เบิ้ลลูกเบิ้ล
น้ำเงินลง
ตาผมครับ ตาผมตาผม ตาผมครับ
เดี๋ยวเพิ่งน้ำเงินลง
อ้าวน้ำเงินลงครับ
แดงไม่ลง
เรียบร้อยแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงอย่ามองครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
โอ้โห
เอาใหม่เลยครับ
อุ้ย เปลี่ยนเอาแล้วไงเอาแล้วไง ใจคอไม่ค่อยดีแล้วไง
สีเปลี่ยนครับ
วาซาบิ
วาซาบิเฮ้ย เละแน่ก็เดียวดีเลย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เลย โชคดีจริงๆ
โชคดีจัด
เละหมด
เฮ้ยชิ้นเดียวครับ ไม่ได้ทั้งห่อครับ
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
ที่อื่นยังกินทีละคำเลย มือโปรระดับนี่แล้ว โอ้โห
เฮ้ย โคตรแม่น
เป็นกรรมการนะคะ
นี่เลหนึ่งชิ้น
ทรมานไหม สะดุ้ง
ทรมาน
ลูนครับ
ลูนครับ
เมื่อกี้เหมือนตั้งใจหยิบ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ใจปะเนี่ย ผมเห็นอ่ะคุณจับดิ อยู่น้ำอีกแล้วอ่ะขอกินน้ำอารมณ์ได้ป่ะ
เฮ้ยชื่อกูไม่ได้
ไม่
ไข่ให้มันเหรอ
จับไข่ให้ผมเลย
เอาเหรอ
ยอมโดนโห
วาซาบิครับอุ้ยสีเปลี่ยนแล้ว
สีเปลี่ยนอีกแล้ว
หิวใช่ไหม กินด้วย
วาซาบิครับผม เฮ้ยคำเดียวเอง
แกล้งกันไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
จริงเปล่า
คำเดียวปะ
เล่นไหม
เห็นอยากขอนานเลย
ชอบครับชอบเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่
เดี๋ยวขอพี่ป้อน
ได้
ขอพี่ป้อน
ซองนึงอ่ะเอาออกมาซองนึงอ่ะ
เฮ้ยนิดเดียวดิ
คำเดียวไง ผมพี่ป้อน
ก็คำเดียวไง
อาปากอาปากอาปากรอเลยครับ
ช้อนอยู่นั่นนะ
อาปากรอเลย
ผมว่ามันเกินไปนะเพื่อนๆแบบเนี้ยไม่ไหวอ่ะ
เชื่อไหวนะครับน้องๆ
ไม่ไหวนะครับ
ทำเป็นใจอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ใส่ช้อนเลยเหรอ
อาปากรอเลยครับ
เลย
อ้าเลยครับ
คำเดียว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 
อ้าเลย
คำเดียว
กินเยอะเลย
โอเคครับกินครับกิน
อัพเลย
กินเนี่ยครับกิน กินไหนครับ
กูอยากให้มึงโดน
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมด
พอละจะตายแล้ว เป็นไรใครแกล้งครับ
เขาแกล้งผม
ใครแกล้งครับ
มันชาเขียวไม่ใช่เหรอ
มัทฉะ
ชาเขียว
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้คือสกัดออกมา
2 hours later.
มันความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นของผู้ชายเล็กกี้ เรียบร้อย
อ้าว ไม่เข้า
เกิดอะไรขึ้น มันเป็นอะไรครับ
ไปหรือเปล่า
เรียบร้อย
จับเลยครับว่าใครโดน เฮ้ยไปถือปี๊บดิเดี๋ยวโก งอย่ามองอย่าเลยมองไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นี่ว่ะลูกไข่ลูกปิงปองปิงปองเนี่ย
ปิงปองนี่ว่าใครโดน
เลือกกันเลย ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาลูกเดียวเด็ด
กูนี่
เอานัทโบทนัทโบท
เอาจับลูกไข่
จับเลยนะ ใบดำ คุยได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้หยิบลูกเดียวโธ่
เฮ้ย
เฮ้ยสีเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน สีนี้ยังไงก็ชัวร์
ซอสมะเขือเทศ
นมข้นแน่ๆที่สัตว์จริงด้วย
นมข้น
โอ้โห
ไม่โหเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
รสชาติครบเลยวะ
บอสอาปาก ปาก
เฮ้ยพี่เขาใส่ช้อน
เฮ้ยช้อนมันช้าเอาเหมือนวาซาบิกูอะ
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับ
อ่ะออก
พี่เอานี่
ออกดีๆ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 
เอาให้มันลงลิ้นนะ
อาปากน่ะ บอกให้อาปากครับดูดิมันหกเลยนะ
มันหนังเลยตับไงไม่รู้ เอาข้าวมา
อร่อยวะ
เป็นไร เฮ้ยเป็นไรอ่ะ คาปากหรือเปล่า
อ้าว
จับครับจับครับ โคตรเก่งเลย
โดนอีกแล้วรู้ครับ
ครับ ไม่นับผมไม่เห็น
ไม่ใช่ครับเขาเห็นกัน4 คนคุณไม่เห็นคนเดียว
ไหน
นี่ครับ ครบเลย
ครับ จับให้ไหม
ไม่ผมจับของผมเอง สีเปลี่ยน
สีเปลี่ยนว่ะ
เรามาลุ้นกัน อะไรเนี่ยมาม่าเผ็ดคูณ3
เอาแล้วครับ ของจริงครับวันนี้
เย้
ไปเดี๋ยวกูป้อน
ไม่เดี๋ยวกูกินเองกูกินเอง กำลังหิวเลย
ได้
อร่อยปะเนี่ย โห ดูมาม่าดิกูกินคำดูดิ
ก็คำหนึ่งอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโหยเฮ้ย เหลือให้คนอื่นบ้าง
กับแก้ม
ไม่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาแล้ว
อ้าวตามฝุ่นต่อ อ้าวลงอีกแล้ว
ลงอีกแล้ว
ลงอีกแล้ว
ไม่ใช่
อย่าดูอย่าดู
ใช่ไหม อ้าวชื่อตัวเอง
เฮียโด
ไม่ได้ไม่ได้
โดนอ่ะ
ไม่ได้
อ้าวรู้สิครับ What the fuck เปลี่ยนอย่างนี้ก็รู้สิครับ
น้ำมันลม
7 คูณ 3ต่อ
ใช่
จัดไป
แฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ ดูแม่งเนี่ยโคตรโชคดีอ่ะ โอ้ ร้องเพลงเจอมาโอ้ ร้อนร้อน โอ้ แฮมเบอร์เกอร์
ยิงเลยป่ะ
อ่ะปุ่นยิงต่อเลยนะ ยิงเลย
เฮ้ยสลับสลับสลับตั้งไม่เอา ไม่เอา
เอาลง ไม่หยิบลูกไอ้นี่ขาวลงอ่ะไข่ ว่าน้ำมันลงไหม
ดูดิ ดูสิดูสิ
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
อุ้ยแฮม ยังพอทน
ไปนะเดี๋ยวผมยิงแล้ว ไอ้โดนมาแล้วที่ไหนวะ นี่เลย นี่นะ
อ้าวเฮ้ยเกือบเปลี่ยน
อ้าว ใครไปแกล้งมึงวะ
มีครบทุกคนไอ้เหี้ย
ดูดิ มึงจับไข่เลยมึงอย่าโกงดิวะ
มาม่าเผ็ด
เร็วเร็วเร็วจับ
ขอรุน
อะไรอ่ะ
เลครับ
โอ้โหได้ของหวาน
ไปชิ้นหนึ่ง
ไอ้ โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เพิ่ง
เอ้า
โดนเนี่ย
โอ้ยบอกแล้วบอกแล้วให้ไข่กูจับให้
เฮ้ยแบบนี้มัน
น้ำมันลม
โอ้มันรอดตัว
ไม่ถึงแล้วเอาใหม่
สมมติว่าใครแทงลงปุ๊บคนนั้นออกไปเหลือ4คนตั้งใหม่ แล้วใครคนสุดท้ายโดน กินทุกอย่าง
ทำลงปุ๊บก็ออกไปเลย ขาลงไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย ขาวลงก็คนนั้น โดนไปเลยป่ะหรือว่า
ไม่
ไม่เอาฮะ
เกมจบง่าย เสียเต็มเลย
เฮ้ย
หยุด แล้วปุ่นออกละ
อย่าลบผมพอ
อ้าวรอดตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปุ่นรอดไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ยังไงไม่ได้
ยัง
เฮ้ย กูกะว่าลูกเดียวเลย
เฮ้ยรุนรอด
ไม่ได้เว้ยลูนลำบากหน่อย
เกมเร็วเลยนะครับเกมเร็ว ผลไม้เลย
โอ้ย
อ้าว
อ้าว
เริ่มใหม่
อยู่ต่ออยู่ต่อมึงอยู่ต่อ
อยู่ต่ออยู่ต่อ ตามผมตามผม
เอาลง
บอลถือไม้ก่อน
แย่จังเลย
เผ็ดยังไม่หายเลย อ้าวตั้งใหม่
ต่อนะสัตว์เอ้ย
ไปไม่ต้องตั้งนี่
เอาขาวมาตั้งไง
เอาตั้งอย่างเดียว
เพราะเมื่อกี้ดำมันลงด้วย แต่ขาวเลือกได้ป่ะขาวเลือกได้
เฮ้ยเล่นลูกบอลสีเล่นเปล่า
เฮ้ยอาจจะมีติดเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
รุนรอดละ
หลับตายิงเลย
อ่ะดิ
เฮ้ย
ฮะ
ดูผมตั้งอยู่
หลับตายิง
มันตั้งอยู่ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
ว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้
หลับตายิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมือออกเลยมือออก
ยิงไหมเนี่ย
ยิง เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหขาวลง
ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว ตั้งใหม่ตั้งใหม่
กูนี่หว่า แย่แล้วกู มาถึงตอนนี้กูมีโอกาสเลย
สามคนไหม
เฮ้ยเมียกูเรียก
เฮ้ยไม่ได้
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์สนุกสนุกแบบนี้อีก กดติดตามเราเถอะนะครับกดฟรีนะครับจะได้ถึง1,000 sub ไวๆสำหรับวันนี้พวกผมลาไปก่อนสวัสดี
ครับ
So twerky, bitch.